เพื่อนๆครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูฟอร์มการเล่นแบบเต็มๆครับของมิดฟิลด์ตัวรับของพวกเราวาโตรุเอนโดในวัย 30 ปี ในเกมแรกของเขาครับที่ต้องลงมากู้สถานการณ์ให้กับลิเวอร์พูลที่เหลือ 10 คนแมคคาลิสเตอร์โดนไล่ออกเขาจะต้องมาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ยืนคู่กับโดมินิกโซโบสไลคือถ้าเราดูชื่อชั้นโอเคเพื่อนๆดูโปรไฟล์เขาไม่ใช่ big name ไม่ใช่ big profile ครับแต่พอเขาเริ่มเล่นพอเขาเริ่มมีเวลาในสนามพอเราเริ่มเห็น play การเล่นของเขาเราเริ่มเข้าใจนะครับเพื่อนๆทุกคนเราเริ่มเข้าใจเราไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้เหลือแล้วครับในทีมและนี่แหละครับคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลต้องการในเวลานี้ผมใช้คำนี้ตอนนี้เราต้องการเขาเราต้องการมิดฟิลด์ตัวรับเราต้องการมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ในตอนนี้ครับทุกคนการเข้าบอลดีอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นแล้วก็ยังมีช่วงจังหวะยังมีความเร็วของพรีเมียร์ลีกความเร็วของเพื่อนร่วมทีมที่เขาจะต้องตามไม่ทันแต่ความนิ่งความสงบการเล่นโดยไม่ลกลกลนลนไม่ดูตื่นสนามเลยเพิ่งมาได้วันแรกเพิ่งมาถึงไม่กี่วันวันสองวันแต่เล่นในขนาดนี้ยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมวาโตรุเอนโดโอ้โหโอเคแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวรับชมฟอร์มของเขาได้ที่คอนเทนต์นี้ มาครับเพื่อนๆ PK118 มาเป็นครอบครัวเดียวกันผมสังเกตที่โปรไฟล์ผมได้เลยครับหรือ add มาได้เลยครับที่ @PK118 เพื่อนๆครับย้อนนิดเดียวเขาเพิ่งมาถึงสโมสรเราเนี่ยน่าจะสักวันที่ 17 แล้วก็ตรวจร่างกายอะไรทำเรื่องเสร็จเรียบร้อยก่อนจะเซ็นสัญญาถ่ายภาพโปรโมทอะไรในวันที่ 18 วันที่ 19 ต้องลงสนามเลยเพื่อนๆที่ดูเท่ากับว่าวาตารุเอนโดครับยังไม่ได้มีโอกาสลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือเยนคล็อปบอกเองครับคล็อปย้ำว่าก่อนเกมเนี่ยเขาเดินไปหาเอนโดแล้วก็บอกว่าคุณต้องเล่นแบบนี้นะคุณต้องลงตรงนี้นะบทบาทของคุณเป็นแบบนี้นะโดยที่เอนโดเองครับก็ยังไม่เคยสัมผัสเกมจริงๆกับลิเวอร์พูลมาก่อนแต่มาถึงต้องเล่นแล้วอ่ะเพื่อนๆแถมเยนคล็อปยังย้ำอีกทีครับว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะต้องส่งวาโตรุเอนโดลงในสถานการณ์แบบนี้ลงในสถานการณ์ที่ทีมเหลือ10คนอ่ะเพื่อนๆโอเค11คนยังพอเข้าใจแต่เหลือ10คนเนี่ยโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่และนี่คือฟอร์มการเล่นในวันนั้นครับเกมกับบอร์นมัธของวาตารุเอนโดลองดูครับทุกคนแล้วเราจะเข้าใจว่านี่สิคืออย่างน้อยๆนี่คือมิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลต้องการเราต้องใช้คนคนนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเนี่ยครับเขาลงมาแทนโคดี้กักโปแล้วก็ลงมาเดี๋ยวเล่นคู่เนี่ยครับชูเลข2คือยืนคู่กับโดมินิกโซโบสไลเนี่ยครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเขาจะยืนคู่เนี่ยมันจะมีจังหวะที่เขาเติมขึ้นไปด้วยแล้วก็โซโบจะอยู่ข้างหลังเนี่ยครับจังหวะการเข้าไปแย่งบอลเนี่ยทุกคน ไหนดูครับบอลจากอีบูคือเขาก็หันมองข้างหน้าแล้วก็ เล่นกับหลุยส์ดีอาร์สทุกคนดู นี่ครับฝันไปกลับมาที่ เอนโดอีกครั้งเนี่ยครับยืนเป็นมิดฟิลด์คู่อยู่กับโดมินิกโซโบสไลนี่ดูจังหวะนี้ดูกันเข้าเนี่ยครับเข้าตัดบอล ดูครับคือเราเห็นทักษะในการตัดบอลในการเข้าบอลมันดูหนักหน่วงอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยครับ ก็ต้องพยายามเอาตัวรอดคือตอนนั้นสกอร์ลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-1 เหมือนโจทย์คล็อปก็บอกว่าเฮ้ยก็อาจจะไม่ต้องเร่งหรือรีบมากเกินไปเนี่ยครับนี่คือจังหวะที่โดนแย่งบอลเราจะเห็นก็ว่า แม้จะดูมีทักษะในการตัดบอลในการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่เอนโดก็ยังต้องเรียนรู้ จังหวะและก็ความรวดเร็วของพรีเมียร์ลีกอยู่เพื่อนๆจังหวะเมื่อสักครู่นี่คือเขาก็ยังช้าอยู่ เนี่ยครับยังมีบางก้าวที่ยังตามความเร็วของพรีเมียร์ลีกไม่ทันแต่ยังว่าทุกคน ว่าเขายังไม่ได้ลงซ้อมเลยนี่คือเกมแรก คือย้ายมา2วันต้องเล่นแล้วอ่ะเนี่ยดูทุกคน แต่สิ่งที่เราเห็นครับนี่ เขาค่อนข้างนิ่งนะไม่ลกไม่ลนไม่ได้ลงไปแล้วดูแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ใช่นี่ครับเขาพยายามมีส่วนร่วมตลอด เนี่ยพยายาม รับบอลพยายามเล่นเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีม จังหวะตัดบอลหรือว่าอะไรเนี่ยครับเขาก็พยายามอ่านตลอดจังหวะไหนขึ้นไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟาร์มได้เนี่ยครับขึ้นไม่ได้ก็ส่งบอลกลับก่อน เนี่ยครับจังหวะเนี่ยเห็นไหมฮะมันเขายังดูช้าอยู่สักหนึ่งจังหวะไอการเคลื่อนที่การอะไรเนี่ยแต่ว่าเราดูพลังงานดู inner ดูอะไรเขายังมีอยู่ทุกคนแต่เพียงแต่ว่านี่ครับเรื่องจังหวะผมว่านี่คือสิ่งที่วาตารุเอนโดยังต้องเรียนรู้กับความรวดเร็วของพรีเมียร์ลีกแต่หลายอย่างเนี่ยครับทักษะในการ อ่านจังหวะเวลาเขาต้องเข้าไปอยู่ตรงไหนไปรับบอลตรงไหนเนี่ยครับเล่นครองบอลยังไง แย่งบอลยังไงแล้ว หนีการ pressing ยังไงจ่ายบอลขึ้นหน้ายังไงผมว่าเขาทำได้แล้วนิ่งนี่คือที่สำคัญทุกคน เนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาไม่ได้ดูแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเฮ้ยเขามีทักษะในการตัดบอลที่ดีนี่คือมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆทุกคน มิดฟิลด์ตัวรับที่ไม่ใช่โดมินิกโซโบสไลถอยมาเล่นไม่ใช่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถอยมาเล่นแต่นี่คือมิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นได้แบบฟาบินโญ่ทักษะในการแย่งบอลประมาณนั้นแต่สิ่งที่เขาอาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกก็คือจังหวะการเล่นทุกคน และนี่แหละครับวาตารุเอนโด ถ้าตามข่าวเมื่อล่าสุดเนี่ยเหมือนที่เจมส์เพียรเขารายงานนะครับว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับแล้วใช้วาตารุเอนโดหรืออาจจะไปรออังเดรในช่วงมกราคมแต่ยังไงยังไงครับทุกคนข่าวสารมันก็ยังออกมาแต่ตอนนี้ อย่างน้อยๆเพื่อนๆลิเวอร์พูลมีมิดฟิลด์ตัวรับเลยครับอย่างน้อยๆวาตารุเอนโด เราเห็นแล้วครับว่าซื้อเขาเข้ามาเขาลงเล่นได้เลย อาจจะต้องมีปรับตัวบ้างแต่สามารถสตาร์ทได้เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ผมว่านี่คือนักเตะที่ช่วยลิเวอร์พูลได้แน่นอนครับมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ลิเวอร์พูลต้องการในเวลานี้เนี่ยวาตารุเอนโดเดี๋ยวลองดูเขาต่อไปครับทุกคนเอาใจช่วยเขา และนี่คือลิเวอร์พูลไทยแลนด์แฟนคลับถ้าคุณรักหงส์แดงถ้าคุณรักทีมนี้จำให้ดีๆครับเราคือเพื่อนกัน